ครับ
สวัสดีครับโรโบคอป ส.สุวรรณรันต์ครับผม
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่ปอนด์ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ไม่เยอะครับโลสองโล
โลสองโลก็คือสบายๆเลย
ครับ สบาย
ซ้อมมากี่วันรวมๆแล้ว
น่าจะยี่สิบได้ยี่สิบวันได้
ก็
หลังจาก
สดชกต่อเนื่องเลยเนาะ
ใส่
ซ้อมที่ไหนครับ
ส.สุวรรณรันต์ครับ
อยู่แถวไหนครับ
นนทบุรีครับเด็ก
ครับคุณบงซ้อมมีเยอะไหม
ก็มีน้องๆพี่ๆในค่ายช่วย
ครับเก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
ก็ยี่สิบวันได้ครับ
ยี่สิบวันได้ วันนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
อัน
สมิงเดช
สมิงเดชครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นไหม
ไม่ ไม่เคยครับ
แล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เหมือนเดิมครับไปเดินไปเรื่อยๆดูเรื่อย
บูเหมือนเดิม อืม แล้วล่าสุดชกที่นี่ใช่ไหม
ๆใช่ครับ
เป็นไงวันนั้นจัดการใครมา
ชนะน็อกอันเพชรอานนท์
เพชรอาโนดวันนั้นน็อกยังไง
น็อกศอกครับ
ตอกเลย แล้วพรุ่งนี้มีไหม
อืมแน่นอนครับ
มีเสริมอะไรอีกไหม
มีครับ
มีทุกอย่าง
มีต่อยหมัด
<laughs> เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบเจ็ดครับผม
คนจังหวัด
สปปลาวครับเวียงจันทน์
อ่าคุณสปปลาวนะ เราไปปล่อยกิโล
ครับ สี่เก้าห้าสิบแล้วครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
บูดูดันครับ
ครับ เราถนัดซ้ายหรือขวา
สายครับ
สูงร้อย
ห้าสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ยี่สิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ ชื่อ
ครับ ชื่อสมิงเดช ตลาดคนเดินเฟิร์นบางพลครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยสี่ครับ
เป็นไงน้ำหนักนี้มาชั่งครั้งแรก ผ่านไหม
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้ได้คุมมาไหมเนี่ย
คุมมา
คุมมาประมาณกี่โลครับ
สี่โล
สี่โลนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ปอประอินครับ
ตอนนี้พวกมันซ้อมมีใครบ้าง
มี
พี่เพื่อน
พี่พี่พี่ในค่ายครับ
<laughs> มีเยอะไหมพี่ในค่ายเนี่ย
เยอะครับ
เยอะอยู่นะ แล้วก็มีเทรนเนอร์ช่วยกันเนาะเก็บตัวมาก่อนหน้านี้กี่วันแล้ว
ครับ หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนเลยนะ เพราะว่าก็ล่าสุดชกไว้ที่
ที่นี่ครับ
ที่นี่ เป็นไงชนะหรือแพ้
ที่นี่ ชนะครับ
ชนะใครมา
บูบู
ชื่อชื่อชื่อลาบูบู
ลาบูบู
โอ้โห ชื่อนี้ลืมยาก
ครับ
ชนะยังไงวันนั้น
คะแนนครับ
คะแนนฝีมือหรือว่าเข่าหรือว่ายังไง รูปเกมเป็นไงวันนั้น
ฝีมือครับ ก็เบียดเบียดนะครับ
เบียดเบียดกัน
ครับ
นะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
โรโบคอปครับ
โอ้โห เคยเจอไหม
ไม่ครับ
เราได้ดูเนื้อดูตัวเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็ได้
หนัก
ครับ
เตี้ยหนักแรง
ครับ
ทรงนี้ถ้าเขามาแรกนี่เราทำไงดีพรุ่งนี้
ถีบ ถีบไว้
อืม ก็เล่นฝีมือวงนอกเนาะ
ครับ
คิดว่าถ้าไวกว่านี่เป็นไง
ก็ก็ลองดูกันบนเวที
อ่า ก็น่าจะได้เนาะ อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสามครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วครับ
สี่สิบเก้า ห้าสิบ
ครับ พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือ
ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ เราชกมวยนี่รวมๆทั้งหมดเท่าไหร่ละ
สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด
ครับ ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ พรุ่งนี้
ครับผม
ครับ
ครับ